สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการลง YouTube นะครับ เกี่ยวกับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาคลิปของเราก่อนที่เราจะลง YouTube เราจะไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ล่ะ ครับ วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการทำสูตรเช็คหนี้ใน Excel นะครับ จะเอาตัวนี้ลงใน YouTube นะครับ เราก็ออกจากวิดีโอตรงนี้ กดตรงนี้ แช่ไว้ เสร็จแล้วก็กดส่ง ส่งไปเลยนะครับ ลงใน YouTube ของเรา เราก็เขียนหัวข้อตั้งชื่อไว้ ตั้งว่าอะไรนะ การทำสูตร การทำสูตร กดไป เอาคำอธิบายแล้วแต่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ แต่ผมจะใส่ลิงก์ของผมดีกว่าครับ ตั้งเป็นสถานะให้คนอื่นรับรู้ด้วย ให้คนอื่นๆด้วยครับ เสร็จแล้วก็อัปโหลดเลยครับ แล้วเราก็ต้องรอเวลารับอัปโหลดนะครับ ถึง 100% นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะแชร์เราก็ ถ้าเราจะแชร์นะครับ แชร์ข้อมูล กดไปที่ตรงนี้ จุดไข่ปลา 3 จุดนะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับ
โอ้ย อะไรนะไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วบอ
ไลฟ์สดไหมไม่ได้ไลฟ์สด
เอา
แล้วก็แชร์เข้าไปครับ แล้วแต่ว่าเราจะแชร์ไปหาใคร แชร์ไลน์ก็ได้ ส่งเข้าไปเลย ใคร ส่งไปเลยครับ นี่ โอเคแชร์เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ